หกโมงตรงเป๊ะ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีวันสงกรานต์ครับ สิบสาม เมษายนวันนี้อยู่กับผมนานๆโผล่มาทักทายเพื่อนๆทีนะครับ ได้ยินเสียงกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งอยู่ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับ อยู่กลางทุ่งนา เดี๋ยวผมซูมสักนิดหนึ่งดีไหมปึ๊บ ต้นเสียงอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไงครับยายครับ ยายกับเจ้าหูจิ้นครับ เอาหูจิ้นมาโชว์ตัวหน่อยแต่ซูมไกลๆยายพาหูจิ้นมาเดินเล่นครับ ก็จะต้องมาเดินเล่นแบบนี้ทุกเช้าทุกเย็นเลยครับ ตอนเช้าก็ประมาณสักหกโมง หกโมงไม่เกินเจ็ดโมงฮะ แต่ถ้าช่วงเย็นๆก็คงจะแบบว่าให้มันอากาศมันเย็นลงกว่านี้ แต่มันก็ยังร้อนอยู่นะทุกคน ตอนนี้ประมาณสามสิบหกองศานะครับ ยังร้อนอยู่เลย แต่พระอาทิตย์ก็ใกล้จะลาลับขอบฟ้าไปแล้วนะฮะ เนี่ยครับ ก็เริ่มจางๆแล้ว ซูมชัดกว่านี้ดีไหมปึ๊บ <coughs> นะครับ หูจิ้นฮะ นี่ครับ ยายก็จะต้องถือไม้ด้วยนะฮะ เพราะว่าให้กลัว ถ้าดื้อมาถ้าดึงไม่อยู่เอาไม่ฟังเนี่ย ยายก็จะฟาด แต่ไม่ได้ฟาดจริงหรอกฮะ ก็คือขู่ไว้ นี่ครับ สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนกันหรอกครับ อ่า ก็ญาติเขาอาจจะรวมตัวอะไรกันอยู่ แต่ก็คงอาจจะเป็นพรุ่งนี้ มันร้อนฮะ ไม่อยากจะไปไหน เอานะครับ ให้ยายไปส่งหูจิ้นนะครับ โชว์แวบๆ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะโชว์ใกล้ๆระยะประชิดหน่อย อันนี้เดี๋ยวให้ยายเขาไปพาหูจิ้นกลับไหนเห็นไหมไม่อยากกลับนะ ร้อนฮะ ผมก็ไม่มีภารกิจตรงไหนในเรื่องของกิจกรรมวันสงกรานต์หรอกนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่าเล่นสงกรานต์ครั้งล่าสุดเนี่ยน่าจะตั้งแต่สมัยยังทำงานประจำอยู่ชลบุรีฮะ มาอยู่ตรงนี้ก็ยิ่งได้กลับมาบ้านแบบนี้ยิ่งไม่มีฟิลที่จะไปตรงนั้นเลย อีกอย่างหนึ่งก็รถนะครับ รถแข่งพอดี ก็ต้องมาเกาะติดสถานการณ์ของ MotoGP นะครับ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปตรงนั้น คือไม่อยากไปด้วยนะให้ไม่ใช่ไม่มีเวลาอย่างเดียวครับ คือต่อให้ว่างก็ก็ไม่ไม่นั่นนะฮะ เหมือนเราไม่ค่อยอินกับเทศกาล ถ้าเราอยากไปเราอยากไปเองเลยฮะ เทศกาลมันไปแล้วมันก็วุ่นวายชุลมุนวุ่นวายนะครับ รถลาบนท้องถนนมันก็เยอะแยะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ดีกว่านะฮะทุกคน ก็ขออวยพรนะครับ วันนี้ไม่ได้โผล่หน้าค่าตาไม่เห็นนะครับ แต่ก็อยากจะอวยพรนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ไม่รู้มีหรือเปล่าในช่องนี้นะ <laughs> นานๆจะโพสต์คลิปทีก็ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่นะครับ หรือมาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับ วันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์แบบนี้ให้สุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพใจนะครับ แข็งแกร่งให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆที่จะเข้ามาแล้วกันนะครับ ทุกคนถ้าสิ่งไหนที่มันเลี่ยงไม่ได้ก็ขอให้จากหนักก็ให้มันกลายเป็นเบานะครับ จะได้เรียกว่า happy happy กันนะครับ ในวันนี้ร้อนจัดเพื่อนๆครับ ร้อนจริงๆนะครับ เล่นสงกรานต์ก็เป็นห่วงคนที่เรื่องของขาเหล้าทั้งหลายนะครับอ่า คนที่ชอบดื่มชอบอะไรทั้งหลายก็ขอให้ระวังนะครับระมัดระวังในการขับรถในการอะไรครับคือไม่ขับละดีที่สุดนะครับถ้าจะดื่มนะ เพราะว่าถ้าดื่มไปแล้วก็ผมก็มีประสบการณ์หลายครั้งหลายคราวในเมื่อก่อนนะครับพอเมาพออะไรมาแล้วสติสตังค์มันไม่อยู่เนี่ยมันก็จะเกิดไว้ที่มันไม่คาดฝันนะครับแต่โชคดีที่ก็แคล้วคลาดปลอดภัยกันมานะฮะตอนนี้ก็ไม่ได้ว่ากลับไปเป็นแบบนั้นในอีกแล้วกันเนาะโอเคนะครับก็บรรยากาศบ้านๆเหมือนเดิมนะครับอยู่กับท้องนาอันเวิ้งว้างว่างเปล่า รอฝนฝนก็ไม่มาสักทีขอให้ทุกคนแฮปปี้ในวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ